เฮียเอาของมาส่ง
เออ ช่วยเอาสองลังวางทางโน้นให้เฮียหน่อย
ป้าผมช่วย
ตี หน้าที่ของเรืออยู่ทางโน้น
ป้า ผมสอบได้ที่หนึ่ง ผมจะลาออกมาช่วยป้า
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเถอะ
เราใช้เวลาพัฒนารุ่นไฮบริดมากว่า 8 ปีแล้ว เป้าหมายเราอยู่ที่ Saijo Denki ต้องประหยัดไฟที่สุด
พวกเรามากันถูกทางแล้วนะ มีปัญหาก็แก้กันไป อย่าท้อนะ
วันนี้ Saijo Denki ชนะเลิศอาเซียน Energy Awards และประหยัดพลังงานเป็นที่หนึ่งจากกลุ่มทดสอบแอร์กว่า 300 รุ่นทั่วโลกในสิงคโปร์ Saijo Denki มุ่งมั่นพัฒนาความเย็นเพื่อสุขภาพและพลังงาน